สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนะครับอันนี้ก็เป็นพะโล้แบบง่ายๆนะสูตรของที่บ้านผมนะครับเริ่มจากเราจะใช้ตัวหมูสามชั้นนะครับก็หั่นเป็นชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่มากพอดีคำนะครับใครต้องการใหญ่กว่านี้ก็หั่นใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าถ้าจะใหญ่ไปเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาตุ๋นนานมากนะครับใครไม่ชอบหมูสามชั้นนะครับจะเปลี่ยนเป็นตัวสันคอหรือว่าส่วนที่ไม่ติดมันอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวเห็ดหอมนะครับนะแล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับแล้วก็สูตรที่บ้านผมนะครับจะเสริมตัวลูกผักชีลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นอบเชยกับตัวโป๊ยกั๊กนะครับนะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับอันนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญของที่บ้านผมที่ขาดไม่ได้นะครับจะเป็นตัวน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดแบบแท้ๆนะครับจะช่วยให้ตัวพะโล้ของเรามีความหอมอร่อยกลมกล่อมนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นไข่ต้มนะครับอันนี้ผมใช้ประมาณ5ฟองนะครับใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะ แล้วก็ขั้นตอนถัดมานะครับเราจะเริ่มจากการ ใส่ตัวซีอิ๊วดำลงไปในไข่ก่อนนะอันนี้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ คลุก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 เขานิดนึงนะครับ ให้ตัวไข่นะครับ เป็นสีสีหน่อยนะครับประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเยอะมากเนาะ แค่นี้พอนะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะครับเราไปที่หน้าเตากันนะครับ จากนั้นมาตั้งกระทะนะครับไม่ใส่น้ำมันเนาะผมจะใส่ตัวหมูสามชั้นลงไปก่อนนะครับ เราจะผัดหมูสามชั้นนะครับให้เขามีน้ำมันออกมานิดนึงนะครับขั้นตอนนี้ก็เปิดไฟแรงได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะ นี่นะครับหลังจากที่เราเจียวนะเห็นไหมได้น้ำมันหมูออกมาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราจะพักตัวหมูสามชั้นอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับนะ ก็ขออนุญาตใส่ชามไว้ก่อนนะ แบบนี้นะครับ ก็คือเจียวให้เอาน้ำมันหมูเขาออกมานั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ใช้หมูไม่มันก็อาจจะใส่เป็นน้ำมันแทนไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยเนาะ จากนั้นนะครับน้ำมันหมูที่เหลือนะครับ ผมจะใส่ตัว น้ำตาลลงไป ตัวน้ำตาลอันนี้นะครับต้องเรียนแจ้งนิดนึงนะปรับความหวานเอาตามความชอบเนาะ เพราะว่าน้ำตาลแต่ละที่นะครับมีความหวานอะไรที่แตกต่างกันนะ แล้วก็หรี่ไฟนะครับค่อยๆผัดน้ำตาลกับน้ำมันไป เดี๋ยวเราจะทำให้ตัว น้ำตาลมะพร้าวนะครับเขามี สีเข้มขึ้นนิดนึงแล้วก็เกิดความหอมนั่นเอง นะครับ นะขั้นตอนนี้ อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับส่วนน้ำตาล มะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดของใครนะครับที่ซื้อมาแล้วสีเข้มแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องใช้การผัดนานนะครับ เดี๋ยวผมจะผัดไปเรื่อยๆนะครับสักครู่หนึ่งนะขั้นตอนนี้คอยคนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมสังเกตนะผัดไปสักครู่หนึ่งนะครับสีน้ำตาลมันจะเริ่มไหม้ละเพื่อส่งกลิ่นหอมผมจะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปผัดนะครับ กับตัวโป๊ยกั๊กนะครับอบเชยนะครับตัวโป๊ยกั๊กอบเชยอันนี้นะผม นำไปล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ผัดกับตัวน้ำตาลได้เลยนะครับมันก็จะส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับบางคนเอาไปผัดกับน้ำมันก็ไม่ผิดนะครับแต่ส่วนตัวนี่คือเทคนิคของที่บ้านนะครับ เนี่ยพอใส่ไปแล้วอยากให้ได้กลิ่นมากนะครับมันจะมีความหอมกลิ่นน้ำตาลกับตัวเครื่องพะโล้แล้วก็ ตัว รากผักชีกระเทียมพริกไทยรวมถึงลูกผักชีนะครับที่ผมใส่ลงไป นั่นเองมันจะหอมมากนะครับนะ นี่นะครับ แบบว่าหอมเลยนะครับ ผัดให้แค่พอส่งกลิ่นหอมนะครับขั้นตอนนี้ระวังน้ำตาลไหม้ใส่ตัวหมูลงไปนะครับ จากนั้นผมจะใส่ตัวเห็ดหอมนะครับ จากนั้นตามด้วยตัวซีอิ๊วดำหวานนะครับ ผัดนะครับ ทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นนะครับเติมน้ำสะอาดลงไป นี่ผมล้างถ้วยซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับ เติมลงไปนะครับให้ ท่วมเลยนะครับ อันนี้ใครจะตุ๋นในหม้อหรืออะไรก็ได้นะ ตามความสะดวกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ ให้น้ำตาลต่างๆนะครับเขาละลายนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้เวลานะใครที่ชอบแบบว่าความดำๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถเติมลงไปได้เลยนะครับนะเติมซีอิ๊วดำเพิ่มนะครับหรือว่าจะผัดตัวน้ำตาลให้มันดำกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าน้ำตาลเนี่ยมันดำเกินไปจากความหอมนะครับมันจะกลายเป็นกลิ่นไหม้แล้วก็มีรสชาติขมนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใส่ตัว ไข่ลงไปเลยนะครับ นะครับใครชอบไข่เยอะกว่านี้ก็ ใส่เพิ่มไปได้เลย จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่งนะครับ พอเดือดนะครับเราจะมาปรุงรสชาตินะครับอันนี้ผมใส่เกลือกับพริกไทยป่นเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ใครที่ชอบความเผ็ดร้อนนะเติมพริกไทยเพิ่มเยอะๆได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเติม ผงปรุงรสนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับเดี๋ยวสัดส่วนผมขึ้นให้ใต้คลิปอีกทีนะครับนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องเติมแล้วก็ชิมนะครับเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวแต่ละที่นะครับรสชาติไม่เหมือนกันนะครับนะจากนั้นใส่ตัวซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่ต้องเยอะนะ จากนั้นตามด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ แล้วก็ตัวแม็กกี้นะครับ พอใส่พวกนี้ไปแล้วสีเขาจะเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับก็ ชิมรสชาติตอนนี้เนี่ยมันจะออกหวานหวานเค็มๆนะครับเดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะครับ ตัวหมูไปก่อนนะครับสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยเรามาปรุงรสเพิ่มกันอีกทีนะครับ นี่นะครับหลังจากเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะเห็นไหมสีแบบโอ้โหเข้มข้น นะครับน่ารับประทานนะครับดูสีไข่นะครับ แบบว่าสวยพอดีนะแล้วน้ำเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะส่วนตัวชอบประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจัดลง ชามนะครับแล้วก็ลองชิมดูนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับพะโล้หมูสามชั้นสูตรครัวบ้านสวนทวีนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าหอมมากน้ำนี่แบบเข้มข้นนะครับแล้วก็ คลุกคลิกคลุกคลิกนะครับยิ่งใครแบบแช่ไว้ข้ามคืนนะ อร่อยแน่นอนนะครับดูน้ำนะครับ สีสวยมากนะครับ นี่ โอ้โหแต่จริงๆอะผมชอบแบบไว้ข้ามคืนนะแล้วก็ให้ไข่มันแข็งๆเข้าเนื้อหน่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับ ชิมไม่ติดมันดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้ไดเอทนิดนึงนะครับนะนี่ชิมนะ บอกเลยว่า หอมหวานเข้มข้นนะครับ ตัวน้ำเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะครับแล้วก็มีความหวานนำเค็มตามนะครับตามสไตล์บ้านผมนะครับใครชอบพะโล้เค็มกว่านี้ก็เติมเค็มเพิ่มได้นะครับนะแต่รับรองว่าทำตามนี้นะครับ อร่อยแน่นอนนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ